เดี๋ยวนี้สถานีเฮาก็พร้อม
แม่นบ่
เสาก็พร้อมมีหยังก็พร้อมพร้อมแล้วที่ส่งออกอากาศ
อืม ยังได้บัดนี้
แต่ว่า มันยังขาดการโปรโมท
โปรโมท
ขาดการประชาสัมพันธ์ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะพี่
บ่ยากบ่ยากยากข่อยคิดออกแล้วข่อยคิดออกแล้ว
เฮ็ดจั่งใด
ไปจ้างรถจักยี่สิบสามสิบคันแห่อ้อมบ้านอ้อมเมืองแห่อ้อมอำเภอไปทุกกอกทุกซอยเขาสิฮู้ว่าสถานีเขาเปิดเลย
อืม จ้างรถโฆษณาบ่พี่
เออจ้างรถโฆษณาเอา
จ้างจ้างรถโฆษณาไม่แห่โฆษณาเนี่ย
เออเอาเครื่องเสียงแบบบึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่มต่อก้นกันไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ข่อยว่าคือว่า
ห่วย ถ้าเฮ็ดจั่งซั้น อ๋อคือคิดจั่งใดซั้น
อืม
ลูกคิดซอยพ่อกันน่ะ
จังได๋บ่อย
เดี๋ยวเราค่อยคิดมันก็จะได้จังหน่อย ที่การโฆษณาว่าติให้คนรู้จัก
อ่า
คืนเฮา อ่ะเอาสิค่อยคิดออกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวสิพาเฮ็ด
เอาแบบไหนบ่อย
อ๋อ
บ่ยาก
ถ้าถ้าแบบนึงก็แบบนี้
อ่า
แบบนึงแบบว่าอันผู้ซอยเดือนว่า แต่ว่าแบบผู้ซอยเดือนว่าคือสิเบิดเงินหลายแท้
โอ้มันก็ต้องเบิดเงินธรรมดาล่ะค่าใช้จ่ายต้อง
ยี่สิบสามสิบคันเอาเงินส่วนนั้นมาซื้อข้าวน้ำซ้ำปลาให้พี่น้องแฟนเพลงกินสิบ่ดีติซื้อเหล้าซื้อยาให้กินสิบ่ใครบ่
โอ้เป็นจังซั่นซะบ่
อืม
โอ้สิเอาคนเอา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 ซื้อของให้คนกิน
เออแม่นแม่น
มันก็สิเบิดหลายคือเก่าตัว
แม่นแม่น
<laughs> มันเบิดหลายคือเก่า
แม่นแม่นแม่น
ต้องประหยัดต้องประหยัด
เออ ของเจ้าวางไหนของเจ้าวะ
ต้องบ่งี้พ่อไอ การโฆษณาเฮานี่เฮาต้อง เสพ
มันต้อง
ประหยัด
อันเซ
โอ้เซฟ
บะเด้อบ่
โอ้บ่แม่นเซฟบาเซฟเซฟประหยัด
ว่า เสพประหยัด
บ่แล้วว่ามันเซบะ
เออเซฟประหยัด
บ่แม่น
วานหุ่นภาษาสิหุ่นจัง
บ่บ่แม่น
บ่บ่บ่
บ่
เออเพราะว่า
ว่าแม่นกันข่อย
ทุนเฮาก็บ่หลายเนาะ
อืม
ทุนเฮาบ่หลายเฮาก็ต้อง
เฮ็ดจังไหนบอกพ่อมาเลยลูก
ประหยัดไว้ เดี๋ยวสิพาเฮ็ด
อีหลีนะ
เออเดี๋ยวข้อยสิพาเฮ็ดเองบ่ยาก้
โอ
ถ้าเบิ่ง
อย่าว่าสิอย่าว่าสิพาเฮ็ดว่าจะพาเฮ็ดว่า
จะพาเฮ็ด
เออคันว่าสิพาเฮ็ดข่อยคิด
แม่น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 
เดี๋ยวข้อยสิพาเฮ็ดบ่ยาก ดังอยู่เด้อ โอ้ เป็นใครว่าพี่ เออ เห็นมันบ่ พี่เดือน เอ้ยอยู่ใกล้ผู้สาวเนาะพี่เดือนเนาะ อย่าลืมฟังนะครับเด้อ ซุ่มซนคนมักไม่ไหบ้านไหปลาแดกบ้านไหหนองไหปลาแดกสุดยอดพ่อ โอ้ โอ้ยลมแห้งลมแห้ง
อาเกี่ยวหัวมึงเอ้ยกูบอกว่าไปมองผู้สาวหลายๆหลายๆมีตายตลอดหลาย มึงไม่ยังว่ากูไปมองหลายๆเนี่ยเนี่ยโอ้ยกูจะขายคนที่ห้าขวบมึงเอ้ย ประหยัดกับประหยัดอยู่แต่ว่ากูจะขายคนโอ้ยกูจะขายคนเดียวเดี๋ยวหนาไปไปใส่น้ำบันห้าขวบมึงเอ้ย บักผู้ซอยเดือนมึงเด้อมึงเด้อมาหาสิแตกยังเหรอ มาหาสิแตกยังสิอยากไฟแดงบักผู้ซอยเดือน มึงพากูมาอย่างมองนี้ เห็นว่ารถติดจึงมาตำรวจมาจับคว้ากูตัวเป็นยังไงเป็นยังไงฮะ รถกระไร
เป็นยังพ่อ
ตำรวจก็สิจับ
เออ
โอ้ย
ป้ามาตัวทิพย์ตัวอย่าง
พามาตัวทีมจังไหน
มึงก็มาทั่วทีกูบอกว่าไปบ่องผู้สาวหลายๆกูบอกว่าสิ
นี่ละแผนเด็ดบ่เห็นผู้สาวบ่ใหญ่นี่บ่บ่ใหญ่นี่หยอกผู้สาวว่าซั่นดิ
เอ อผู้สาวหลายก็อย่างนี้ แปลกเลย
แม่เราจะจอดถึงมองไข่บ่จอดบ่ถึงมองรถกระไรมาสั่นอยากอายคนนี่บ่เซฟเซฟมึงอะน่ะ
เออเอา เออ
เสพเป็นจะบ่ได้เสียเงินจากบาทบ่
กูจะอายคนพุ่นกูเลยหมดมึงมึง
เออแมนแมนแมน
โอ้แล้วเบิด
กูได้ที่รับผิดชอบ
แมนแมนข่อยก็ว่าจังซั่นล่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยนี่
แม่นบ่ผู้ชาย
เออแมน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 
เอาจังสิถ้ามึงขี่ได้หลาย
เออ
เอาไหน
กูสิพาไป
เออ
ไปไหน
มองผู้สาวหลายที่สุด
ข่อยว่าไปหม่องคนบ่มีสิบ่ดีบ่เหรอ
อยู่ไสล่ะ
บอกโอ้ย ไปมองคนมาไม่ยังไง
บ่ บ่ไปหม่องผู้สาวหลายที่สุด
ไฟสิพาจะไป
บ่
มองผู้สาวหลายที่สุด
โอ้ยแมนแมนข่อยมักไก่แท้กันผู้สาวหลายๆ
แม่นวะ
เออแมนแมนแมน
ไปได้เลย
เออไปได้เลย
เออ
เออเอาไป
ไป ได้ บ้านเฮาสิมีวิทยุชุมชนเด้อ บ่ใช่ บ้านเฮาสิมีวิทยุชุมชนเด้อนี่เห็นบ่ บ้านหนองปลาแดก อยู่ไหนล่ะบ้านหนองปลาแดกอยู่บ้านหนองปลาแดกอยู่บ้านเฮาเลยล่ะวิทยุชุมชน โอ้ยเบิ่งในปอบเฒ่าเว้ย
เอาไม่หยัง
เบิ่งป้ายแล้วแม่งมันปีน
โอ้ไปพี่ไปพี่เจ้าก็บอกบอกข่อยแต่ที่แรกแล้วเจ้าก็ได้
เบิ่งเนี่ย โอ้ บ่เบิ่ง
โอ้ย
พร้อม
พวกเรานั้นคนกันเองมีแต่คลื่นเพลงสวนเส ใครไม่มีสุขแบกทุกหลายปัญหา เชิญหมุนมาคลื่นชุมชนคนมักใหม่ พวกเรานั้นสามัคคีบางครั้งก็มีปัญหาวุ่นวาย สีเท้ายังพลาดนักปราชญ์ยังพลั้งได้ชุมชนคนมักใหม่รวมใจสามัคคี อย่าห้ำหันกันเลยคนไทยติดแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่าแบ่งสีเลยน้องพี่
ตอนนี้มันเหลือเวลาบ่หลายเลยเด้อ
รักพ่อ สงสารพ่อแต่ยังก่อปัญหา
มันเหลือบ่ละเวลาบ่หลาย เขาต้องแยกกันไปคนละทาง
ถ้ารักพ่อ สงสารพ่อเลิกก่อปัญหา
บอยไปทางนี้ กูซอยเดือนไปทางนี้
ปากรักพ่อ
ไปสิไปทางคุณ
สงสารพ่อแต่ยังก่อปัญหา
เออไป
ถ้ารักพ่อ สงสารพ่อเลิกก่อปัญหาพ่อ สงสารพ่อเลิกก่อปัญหา รักพ่อก็ให้สามัคคีขอเพียงแค่นี้เด้อน้องพี่ทุกคน ชุมชนเราคนมักใหม่ทั้งหญิงและชายมากมายรวยจน มีเพียงหนึ่งไม่ที่รวมใจทุกคนมาพวกเรารวมพลชุมชนคนมักใหม่
เซฟเลยละ
เจ้าพี่คอยข้างแท้
เซฟแค่ข้างแข็ง
ข้าผมไม่ย่างตลาดให้ดันโอ้ย
ก็ไป ไอเดียมึงตัวมึงว่าเซฟเซฟกูก็เซฟ
เซฟครับเซฟแน่เนาะ
เสียปวดเด้
เซฟจนล่า
อ
มื่ออื่นเจอกัน
แมน
เปิดสถานีแน่นอน
เออแมนอยู่แมน
แต่งตัวโกโก้
เออแมนแมน
แต่งตัวงาม
แมนแมน
แมนมัดปี
โอ้ยแมน
มันกับ
แมนมาทันบอย
แมนแมน
โอ้ยของเรา นี่นี่ไปหาพักผ่อนอาบน้ำอาบท่า
ไปไปไป